วิธีปิดแอนตี้ไวรัส Windows สิบ ลำดับที่หนึ่งนะครับ ไปที่ปุ่มค้นหา พิมพ์ค้นหาว่า Windows Security คลิกเข้าไป หลังจากนั้นไปที่ไวรัส Threat Protection ไปที่ Manage Setting หลังจากนั้นไปคลิกตรงนี้ Real Time Protection กด Yes ปิดไปครับ ต่อไปไปคลิกขวาตรงปุ่ม Start เลือก Run ให้พิมพ์ว่า gpedit จุด เอ็ม เอส ซี กดโอเค ไปที่ Administrative Template ไปที่ Windows Component เลื่อนลงมา ไปที่ Microsoft Defender Antivirus เลื่อนลงมา ไปที่คำว่า Turn off Microsoft Defender Antivirus คลิก Enable กด Apply กดโอเค แล้ว Restart คอม